ท้ายรายการวันนี้ดิฉันมีเด็กน่ารักสองคนมาฝากค่ะเวลาเห็นรูปในพวกโซเชียลมีเดียเนาะเดี๋ยวนี้เด็กเนาะก็น่ารักน่ารักพ่อแม่ก็ช่างแต่งตัวแต่งตัวเลยทีเดียวดิฉันนะตาม IG ของคนคนหนึ่งนะเป็นเด็กทางตะวันตกคนหนึ่งแต่งตัวเก๋ไก๋มากเลยทีเดียว IG เขาชื่อสะกดว่า @luisafere อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นเลยให้ดู คือเป็นเด็กที่แต่งตัวเหมือนผู้ใหญ่แล้วแต่งตัวเก๋ไก๋มีสไตล์คือเหมือนเบคแฮมแล้วย่อส่วนลงมาคุณชื่อหนูน้อยอลองโซมาเตโอนั่นเองอายุ5 ขวบไปดูหน้านางกันไหมมาดูรูปนี่ไง คือแต่งตัวเท่มากอ่ะคุณดูดีเด็กอะไรแต่งตัวอย่างนี้มีพับของพับขาเชิ้ตติดกระดุมคอใส่แว่น คือที่ออกมาเท่ขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าคุณแม่เขาเป็นสไตลิสต์นั่นเองแล้วก็สนุกกับการแต่งตัวให้ลูกน้อยเหลือเกิน ดูสิ แต่งตัวเท่มากคือแม่จะมีหน้าที่แต่งตัวให้เลือกเสื้อผ้าดูสิเห็นไหมแต่งตัวเหมือนผู้ใหญ่แล้วย่อส่วนลงมามีอีกคนหนึ่งเป็นด้านตะวันออกเป็นเด็กหญิงอายุ7 ขวบคุณผู้ชมที่ชื่อว่าจองวอนฮีเป็นเด็กเกาหลีนะแต่ไปดังที่จีนแล้วแต่งตัวเอาดูแล้วกันน่ารักกันขนาดไหน นางเหมือนตุ๊กตาเนาะเธอเนี่ยถ่ายแบบมาตั้งแต่เด็กค่ะคุณผู้ชม ดูสิ เหมือนแบบเด็กเหมือนเป็นสาวแล้วย่อส่วนอะหน้าเนื้อเป็นตุ๊กตาแล้วขาวชอบดิฉันว่าวันนี้อาจจะเป็นไอเดียนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่ ที่รักลูกเนี่ยแต่งตัวให้ลูกนะวันนี้เด็กทั้งสองคนก็อาจจะเป็นหนึ่งในไอเดียนะคะที่ให้พ่อแม่ได้แต่งตัวให้ลูกน้อยของคุณให้มีความสุขนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของกาละแมแล้วค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ